เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีภารกิจเอาเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander สามจุดศูนย์ เกรด M คันนี้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ไปส่งที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองก็เดี๋ยวเอาโบแดงใส่รถก่อนวันนี้ไม่มีทีมงานส่งมอบ ลืมลืมลืม เสียงไกเซล อืม เรียบร้อย โอเค เตรียมเดินทาง เดี๋ยวไปหาพี่ไก่ที่ขนส่ง ลืมเหยียบเบรก เดี๋ยวเชื่อมต่อระบบนำทางแป๊บหนึ่ง แต่หน้าจอเก้านิ้วมันดีอย่างหนึ่งทุกคนตรงที่ว่า ไอตัวชาร์จมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงมันอยู่ตรงนี้ มันไม่เกะกะแล้วเราไม่ต้องไปดึงหน้าจอลูกค้าด้วย เรียบร้อยเดี๋ยวเปิดระบบนำทางทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับทุกคนซึ่งระยะเวลาในการถึงบ้านลูกค้าก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณสักสองชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีถึงนะครับโดยประมาณก็ สิบเอ็ดจุดสองแปด นะครับตอนนี้ก็เก้าโมงสี่นาทีเอาเตรียมตัวเดินทางได้ กำลังเดินทางออกจากโชว์รูม วันนี้ฟ้าโล่งนะครับแดดดี
คุณต่ายเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
หกสิบหนึ่งท่าน ไป ลมเยอะจริงๆวันนี้ พี่ไก่ว่าสองพี่ไก่ พอดีพี่ไก่ไปยื่นงานที่ทะเบียนไว้แล้วก็มาจอดรอนะครับผมเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อบลูทูธกันใหม่ ไปพี่ไก่ผมออกมาแล้วพี่ไก่
ครับพี่ต่ายครับตามมาเลยครับผมครับพี่ต่าย หน้าอยู่ซ้ายมือครับพี่ต่ายครับด้านขวาเป็นมอเตอร์ไซค์ครับพี่ต่ายครับ
ค่อนข้างจะวุ่นวาย
ครับพี่ต่ายผมว่ามันน่าจะใหม่ๆอยู่ไหมมันก็เลยเชื่อมยาก
ไม่คือของเราอะตอนเชื่อมต่อครั้งแรกที่เป็นสายอะเรามาบอกใช้สายอย่างเดียวไง
พี่ต่ายครับ
ก็เหลืออีกไม่ไกลนะครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรแค่นั้นเอง ตั้งแต่เปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ใหม่เนี่ย กดยากยาก ยาวไปยาวไป ท้องฟ้าแจ่มใสลมกันแรงแรง อือหือ โอ้โห แล้วนึก
เดี๋ยวรู้จังหวะได้พี่ต่ายได้คันนี้ผมว่าตามหลังมันไปไม่โอ้โห
<laughs>
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
โอ้โห และทีนี้กว่า อื้อหือ
มันก็ใช้ช่องหนึ่งได้อยู่หรอกแต่ว่าผมกลัวมัน มีรถขนรถนะครับพี่ต่าย
ไม่เป็นไรพี่ไก่ปลอดภัย ตามก็ตามนี่แหละ อืม ค่อยๆด้วย แบบ อืม ใจเย็นเติบอะ เขียวแล้ว เขียวแล้ว เขียวแล้ว
สองแปดครับพี่ต่ายครับเขียวอะไรครับพี่ต่าย
อื้อหือ ข้างหน้ารถคนรถ ข้างหลังรถคนของเก่า
ขับต่อไปอีก สิบเอ็ด กิโลเมตร
อืม
พี่ต่ายพี่ต่ายตามมาเลยครับพี่ต่ายครับผมปลอดภัยปลอดภัยครับ
เหลืออีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบเก้า นาทีประมาณสัก ห้าโมงเช้านะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ถึง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สอบถามราคานะครับ ก็โปรดรอสักครู่ เซลล์ขับรถอยู่ จอดรถจะรีบตอบ แล้วช่วงนี้ไฟแนนซ์ก็อนุมัตินี่ค่อนข้างจะ
พี่ต่ายครับเขียวแล้วครับพี่ต่ายครับ
โอ้เอาไอ้จะไปเปิดไฟนั่นทำไมวะ <laughs> เปิดไฟเปลี่ยนเลนเจ็ดเลย ไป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  เอ๊ะชะงักทำไม แล้วทีนี้ลูกอ่าลืมลืมปล่อยลมยางให้ลูกค้าให้เหลือสามสิบไอ้สามสิบสาม
ที่ปั๊มไม่ล่ะพี่ต่ายมันจะมีไอ้ตัวที่เติมลมเนี่ยมันคำนวณได้อะ
มันต้องปล่อยออกแล้วเติมใหม่อ่ะพี่ไก่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
เลยตัวเมืองของสุรินทร์มาแล้วนะครับก็ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วแหละเพราะว่าดูจาก ตัวระบบนำทางเนี่ยมันเหลือแค่แปดสิบสามกิโลเมตรเอง ของผมเหลืออีกเจ็ดสิบเก้ากิโลพี่ไก่พี่ไก่เหลือเท่าไหร่
ของผมมันขึ้นเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรครับพี่ต่ายครับเหลืออีกห้าสิบแปดนาทีถึงเป้าหมายสิบเอ็ดนาฬิกากับอีกแปดนาทีครับพี่ต่ายครับ
ก็เดี๋ยวตอนแวะปั๊มอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวผมค่อยค่อยใช้ไลน์อีกตัวหนึ่งเข้ามันจะได้ตรงกับบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมบอกทาง
พี่ต่ายครับพี่ต่ายครับ
เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท.กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าลมยาง
พี่ต่ายผมหาหัวเติมลมก่อน พี่ต่ายแล้วตรงหน้าร้านข้าวแกงครับ
ป้ายก็เขียนว่าห้ามจอด ถ้าไม่เติมลมแล้วจะจอดยังไง เออ ถ้าไม่จอดแล้วจะเติมลมยังไง เบย จะเล่นมุกเล่นผิดเดี๋ยวพี่ไก่มาจัดการ มันสามสิบสามพี่ไก่
พี เอส ไอ ใช่ไหมสามจุดสามใช่ไหม
อ่า เออ
พี เอส ไอ โอเค
พี เอส ไอ จานดาวเทียม
จานดาวเทียมครับพี่ต่ายครับอันนี้ก็ หัวเขาจะโอเคนะ โอเค
ต้องให้ส่งเสริมเก่า
เขาบอกว่านี่ครับมีคำเตือนนะครับวิธีเติมลมเขามีคู่มือนะครับพี่ต่ายเขามีคู่มือบอกเลย เออเขาบอกว่านี่เลยครับห้ามจอดให้จอดเติมลมเท่านั้น
แต่ ทำไมจอดแล้วเติมลมไง
เอาลองดูนะพี่ต่ายนะอันนี้มันมาเท่าไหร่นะ
โอ้เดิมๆก็จะสี่สิบมั้งพี่ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นให้
สี่สิบสามพี่ไก่
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเอาลงรถไป เห็นไหมล้อแฟบลงเห็นไหม
อืม
สังเกตดูยางลงสามเจ็ดแล้วพี่ต่ายสามเจ็ดแล้ว
เร็วว่ะ
ถ้าเป็นพี
ไปขอ
เอส ไอ มันจะลมออกให้
เร็วว่ะ ไงเขาแสดงว่าเขาขโมยลมเรานะเนี่ย เราต้องขายลมให้เขานะเนี่ย
สามสี่แล้วพอมันถึงสามสามมันก็ติ๊ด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 
สามสามพี่ไก่ อ๋อมีหน้าพี่ไก่อ๋อโอเคเฮ้ยของแท้ของแท้
ได้ยัง เปลี่ยนยัง
เออเอ็นแล้วเอ็นแล้วพี่ไก่
ทีนี้มันเอาทั้งหน้าหลังเข้ากันใช่ไหม
เท่ากันหมดเลยสี่ล้อสามสาม
โอเคครับผม
ต้องไปได้พี่ไก่มาด้วยในผมนี่
ไม่มันไม่มีมาตรวัดมาด้วยมันมันไม่ใช่แนวพี่แต่ถ้าเป็นมาตรฐานของปั๊มมันจะต้องมี
เกมเลยนะเนี่ย เจอลูก
ถ้าลมเกินเราเอาลมออกได้ถ้าลมไม่พอมันเติมให้
อืม โอ้โห รู้จริงๆไง
กินเพชรไดกีไง วิสกัสด้วย
โอ้ <laughs> เก่งมันมา
อันนี้สี่สามครับพี่ต่ายสี่สามนะครับ
เก่งมันมาฉลาดมันมันแต่มันสี่สี่สี่ล้อทุกคู่เลย
สังเกตดูแก้มยางลงนะฮะ ไม่อยากปล่อยครับถ้าปล่อยปล่อยได้ครับแต่ว่าลมนอกเข้า
เออ
หมายถึงว่าเวลาเราปล่อยหัวเงี้ย
มันมันช้าแต่พี่ไก่เพราะว่าไอเนี่ยดีกว่า
ครับถ้าเราจับไว้มันจะขาดลม
สามเจ็ดละ สามสี่แล้วพี่ไก่ แอนละแอนละสามสามละ